กองทัพอากาศไทยจัดซ้อมใหญ่ที่ลพบุรี แสดงศักยภาพ F-16 และ Gripen หลังนายกรัฐมนตรีไฟเขียว ปฏิบัติการ เพจทอย้ำพร้อมปกป้องอธิปไตย นักวิเคราะห์ชี้เป็นสัญญาณเตือนรุนแรง ข้อตกลงชายแดนอาจถึงจุดเปลี่ยน ด่วนเตียเซฮาต่อสายตรงถึงไทย ถูกจับได้ยังโกหกหน้าไม่อายแบบนี้ นาโต้เตือนปูตินเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ ราคาน้ำมันรัสเซียร่วงหนัก ลูกค้าหลักทยอยถอนตัว วันนี้ที่ลพบุรี ท้องฟ้าไม่ได้เงียบเหมือนทุกวัน เสียงเครื่องยนต์ของ F-16 และ Gripen ดังสะเทือนทั่วท้องฟ้า กลุ่มควันสีเทาพุ่งขึ้นสูง ราวกับประกาศให้รู้ว่านี่ไม่ใช่เพียงการฝึกบินตามกำหนดการธรรมดา แต่คือสัญญาณจากกองทัพอากาศไทย ที่ประกาศต่อสาธารณชนอย่างชัดเจนว่าเกมชายแดนกำลังเปลี่ยนไป ใครที่ยังคิดว่านี่คือแค่การซ้อม อาจต้องกลับมาทบทวนอีกครั้ง เพราะคำว่าซ้อมครั้งนี้มาพร้อมคำว่า ฉีกข้อตกลงสันติภาพ และไม่ต้องญาติดีกันอีก หลังจากคำพูดของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ถูกถ่ายทอดต่อหน้าสื่อมวลชน เขาไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หากแต่พูดด้วยความชัดเจน ในน้ำเสียงของผู้ที่หมดความอดทน ไฟเขียวให้เปิดปฏิบัติการทางทหารได้ เพียงประโยคเดียว ก็เพียงพอให้สามเหล่าทัพเคลื่อนไหวพร้อมกัน ในเวลาไม่ถึง1วัน เสียงเครื่องยนต์จากภาคอากาศ ภาคบก และภาคเรือ กลายเป็นเสียงตอบรับคำสั่งที่สะเทือนถึงหัวใจของประชาชน การประกาศครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องฉับพลัน หากแต่เป็นผลจากความอดทนที่สะสมมานานของกำลังพล ตามแนวชายแดนที่ทั้งบาดเจ็บ สูญเสีย และกลายเป็นผู้พิการ หลายคนพูดตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่ความอดทนต้องมีขีดจำกัด เมื่อข้อตกลงสันติภาพกลายเป็นเพียงกระดาษที่อีกฝ่ายไม่เคารพ การปกป้องอธิปไตยจึงกลายเป็นภารกิจที่ต้องทำให้เห็นจริง ในเวลาเดียวกันเพจทางการของกองทัพอากาศก็เคลื่อนไหวทันที ภาพกริเพนม้วนตัวกลางอากาศเหนือฐานลพบุรี ถูกโพสต์ขึ้นพร้อมข้อความว่า ฝึกซ้อมการทดสอบการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี และบรรยายเพิ่มเติมว่าเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ข้อความที่ดูเหมือนเป็นเพียงคำประกาศซ้อมรบ แต่ในสายตาของคนดูกลับกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี คุณวาสนา นานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมเชิญนายกรัฐมนตรีมาร่วมชมการฝึกในชุดนักบินเต็มยศ เธอเขียนว่านี่คือการสอบใหญ่ของเหล่านักรบทางอากาศ และในคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้น ชาวเน็ตนับพันต่างพร้อมใจกัน เขียนประโยคเดียวกันว่า ถึงเวลาเอาคืนตาควาย รอบนี้ต้อง 2-0 0 0 ปอนด์ทุกลูก ประชาชนอนุญาตให้รบแล้วครับ เสียงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความอดทนของสังคมไม่ได้เหลือมากนัก ภาพ Gripen ที่พุ่งทะยานขึ้นเหนือฐานลพบุรี จึงไม่ใช่แค่ภาพสวยงามในสนามฝึก แต่มันคือคำตอบของกองทัพอากาศ ต่อคำถามที่ประชาชนเฝ้ารอ และในขณะที่ผู้บังคับบัญชาพูดถึงคำว่า ศักดิศรีและอธิปไตย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเหนือท้องฟ้าไทยกำลังบอกเราว่า เส้นแบ่งระหว่างการซ้อมกับการรบจริงนั้นบางลงทุกที แล้วเมื่อเสียงเครื่องยนต์เงียบลง สิ่งที่รออยู่ต่อไปคืออะไร เสียงที่ดังขึ้นต่อจากนี้อาจไม่ใช่เสียงซ้อมอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณเริ่มต้นของเกมที่ไม่มีใครอยากให้เกิด และนั่นคือเหตุผลที่ทุกสายตากำลังจับจ้องไปยังวันที่ 27 พฤศจิกายน วันที่การซ้อมครั้งนี้จะถูกทดสอบจริง วันที่นายกรัฐมนตรีจะยืนอยู่บนฐานลพบุรีในชุดนักบิน และวันที่คำว่าพร้อมรบจะไม่ใช่เพียงคำพูดบนกระดาษอีกต่อไป ยุทธวิธีลพบุรี สอบใหญ่ของทอ เมื่อวานฝึกใกล้เข้ามาลพบุรีไม่ได้เป็นแค่สนามบินทางยุทธศาสตร์อีกต่อไป แต่กลายเป็นเวทีกลาง ที่สะท้อนคำมั่นของกองทัพอากาศไทยอย่างเปิดเผย การฝึกซ้อมในครั้งนี้ถูกนิยามใหม่ว่าเป็นการทดสอบการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธี ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และไม่มีคำใดบอกไปว่าเป็นเพียงการแสดงทางพิธี ฐานพล ความจริงคือ นี่คือการสอบใหญ่ของกองทัพอากาศกำลังพลทุกนายต้องผ่านเกณฑ์ประเมินที่เข้มข้น ทั้งในด้านเทคนิค การตัดสินใจ และความสามารถในการปฏิบัติการกลางสนามรบจำลอง เพื่อพิสูจน์ว่าทอมีขีดความสามารถจริง ไม่ใช่เพียงคำขวัญ ภารกิจที่ถูกวางแผนในการฝึกครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การบินโชว์เหนือฐาน แต่ครอบคลุมตั้งแต่การตอบโต้ทางอากาศ การซ้อนกลยุทธ์บนแผนที่จริง การใช้เทคโนโลยีรบสมัยใหม่ และการประเมินศักยภาพของนักบิน ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ภายใต้สถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงการรบที่สุด จุดที่น่าสนใจคือ การที่นายกรัฐมนตรีได้รับเชิญให้สวมชุดนักบิน และร่วมสังเกตการภารกิจด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์ทางการเมือง แต่แสดงถึงการสนับสนุนจากระดับสูงอย่างเป็นทางการต่อภารกิจนี้ และในเชิงสัญลักษณ์ นี่คือการขึ้นเครื่อง ร่วมกับกองทัพ เพื่อส่งสารถึงฝ่ายตรงข้ามว่า ประเทศไทยไม่ได้เล่นบทผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป ความจริงที่ไม่อยู่ในรายงานทางการ แต่ชัดเจนในสายตาคนดู คือครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงเครื่องบินสมัยใหม่อย่าง Gripen ที่ร่วมฝึก หากแต่ยังมี F5E เครื่องรุ่นเก่าที่ยังพร้อมรบ และถูกนำมาติดตั้งอาวุธเต็มรูปแบบ สิ่งนี้บอกเราว่า ถอไม่ใช่แค่โชว์กำลัง แต่กำลังระดมทุกขุมพลังที่มีเพื่อการตอบโต้เต็มรูปแบบ แล้วเมื่อเครื่อง F5 เหล่านั้นม้วนตัวขึ้นฟ้า สิ่งที่ตามมาอาจไม่ใช่เพียงควันสีขาวจากการฝึกอีกต่อไป แต่เป็นคำเตือนสุดท้ายที่บอกว่าทุกอย่างได้เริ่มนับถอยหลังแล้ว เสียงของประชาชนไม่ใช่เสียงเบาในสนามข่าวอีกต่อไป ใต้โพสต์ของคุณวาสนา มีคนกดแชร์มากกว่า 20,000 ครั้งภายในวันเดียว ข้อความที่ปรากฏซ้ำบ่อยที่สุดคือคำว่า ทวงคืนตาควาย มีผู้แสดงความคิดเห็นว่า ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ซ้อม แต่คือการนับถอยหลัง บางคนเขียนว่า ขอจัดหนักด้วยระเบิด 2,000 ปอนด์ทุกลูก อีกหลายคนบอกว่าประชาชนอนุญาตให้รบแล้วครับ ทั้งหมดเป็นเสียงสะท้อนจากความอัดอั้นที่เก็บมานาน คนชายแดนรับผลกระทบมาหลายปี โดยไม่มีใครรับผิดชอบ การเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว เมื่อภาคประชาชนส่งเสียงตอบรับ ย่อมสะท้อนถึงความรู้สึกที่แท้จริง ในความเป็นจริง ทอไม่ได้รอให้สถานการณ์รุนแรงก่อน จึงเตรียมตัว ก่อนหน้านี้เคยขนระเบิดหลายขนาดเข้าพื้นที่แนวชายแดน คงมาเข้าคงเข้าขนนาเข้าพื้นที่ รวมถึงระเบิดแบบ 2,000 ปอนด์ที่ติดตั้งกับเครื่อง F5 ทุกการขนส่งผ่านการควบคุมอย่างเคร่งครัด และไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่เมื่อภาพถูกเผยแพร่ ความหมายก็ชัดเจน มีผู้บัญชาการระดับสูงฝากภาพไข่เหล่านี้ให้ประชาชนดูด้วยตนเอง หลายฝ่ายมองว่านี่คือคำเตือนสุดท้ายก่อนปฏิบัติการจริงจะเริ่ม โดยเฉพาะเมื่อเป้าหมายอยู่ไม่ไกลจากเขตแดนภาคอีสาน เครื่อง F5 ที่ถูกปลดประจำการบางส่วน กลับมาอยู่ในสภาพพร้อมรบ จุดหมายคือการตอบโต้หากเกิดเหตุรุนแรงแบบฉับพลัน การฝึกไม่ใช่การแสดงทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้แผนปฏิบัติการจริง นักบินทุกคนถูกประเมินจากภารกิจที่จำลองสถานการณ์แบบเฉียบพลัน เครื่องบินที่เคยถูกมองว่าเก่ากลับถูกใช้งานแบบเต็มกำลัง และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนจากคำว่า พร้อมรบ ให้กลายเป็นพร้อมเปิดฉาก เสียงของประชาชนและภาพของอาวุธจึงไม่ได้มาเพื่อข่มขู่ แต่มาเพื่อบอกว่าเวลาที่รอคำตอบได้สิ้นสุดลงแล้ว การแสดงพลังไม่ใช่เพียงการโชว์แสนยานุภาพ แต่คือการยืนยันว่าศักดิสัยของประเทศต้องไม่ถูกลบหลู่ซ้ำสอง ประชาชนยังคงจับตาทุกการเคลื่อนไหวอย่างไม่ละสายตาพลอ.เสกสรรลงพื้นที่กองบิน 21 จากอุบลราชธานีเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา กองบินแห่งนี้อยู่ใกล้ชายแดนภาคอีสานใต้ เป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์ของทั้งสองฝ่าย ผู้บัญชาการทหารอากาศตรวจความพร้อมของเครื่อง F-HAL อย่างละเอียด เครื่องรุ่นนี้ผ่านการใช้งานมายาวนาน แต่ยังคงประจำการในภารกิจเชิงรุก การติดตั้งอาวุธใหม่ รวมถึงระบบสื่อสารทำให้เครื่องพร้อมรบทันที เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินได้รับคำสั่งเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมง ความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเคยเกิดขึ้นแล้ว ในพื้นที่เดียวกัน มีการตรวจพบโดรนบินเข้ามาในเขตวงห้ามหลายครั้งในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา กองทัพไทยไม่ได้เปิดเผยต่อสื่ออย่างเป็นทางการ แต่เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวน การฝึกที่ลพบุรีเป็นเพียงด้านหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ภาพรวม อีกด้านคือการเตรียมตอบโต้ในพื้นที่ชายแดนจริง โดยไม่ต้องรอเวลา นอกจากการใช้งาน F5 ทอยังเปิดเผยแผนจัดหาอาวุธรุ่นใหม่ มีการพิจารณาไม่จัดหาเครื่องบินรบแบบเดิมในระยะ 5 ปีข้างหน้า แนวทางใหม่คือการนำโดรนติดอาวุธเข้าประจำการแทน โดรนเหล่านี้ สามารถปฏิบัติการในเขตเสี่ยงได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังพล แผนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเชิงงบประมาณ และความเหมาะสมเชิงยุทธศาสตร์คำประกาศของทอแสดงให้เห็นว่าระบบอากาศกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่าน จากเดิมที่พึ่งพานักบินและเครื่องรบราคาแพงกำลังจะเปลี่ยนไปใช้ระบบควบคุมระยะไกล เทคโนโลยี ไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่การนำมาใช้ในสนามจริงคือจุดตัดสิน การเลือกใช้โดรนแทนเครื่องบิน เป็นการวางแผนระยะยาวแบบมีนัยสำคัญ หากโดรนถูกนำมาใช้งานจริงในภารกิจชายแดน จะเป็นครั้งแรกของไทย และนั่นหมายความว่า รูปแบบการรบทางอากาศของภูมิภาคจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพลอากาศเอกเสกสรรได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ ประกาศมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา พิธีส่งมอบตำแหน่งจัดขึ้นอย่างเงียบเรียบง่าย ตามธรรมเนียมทหารในคำกล่าวรับตำแหน่งพลอากาศเอกเสกสรรกล่าวอย่างชัดเจนว่า ไม่มีเวลาสำหรับการเฉลิมฉลองใด ๆ ในขณะที่ยังมีทหารปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งแรกที่เขาจะกระทำคือสั่งให้ทุกหน่วยขึ้นตรงเตรียมพร้อมเต็มที่ เมื่อได้รับคำสั่งต้องสามารถออกปฏิบัติการได้ทันที เขาเน้นว่าทอไม่ได้ต้องการสงคราม แต่ถ้าเราต้องการสันติภาพ เราต้องพร้อมรบคำพูดนี้เป็นมากกว่าสโลแกนทางการทหาร มันคือหลักคิดที่ถูกส่งตรงถึงประชาชน เขาขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในกองทัพอากาศ ขอ ให้เข้าใจว่าทุกการเคลื่อนไหวเกิดจากความจำเป็นในการปกป้องอธิปไตย ไม่ใช่เพื่อการแสดง ไม่ใช่เพื่อการตอบโต้ทางอารมณ์ กองทัพอากาศจะดำเนินหน้าที่โดยมีเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติเป็นที่ตั้ง ทุกคำที่เขาพูดในวันรับตำแหน่ง กลายเป็นหมุดหมายของยุทธศาสตร์ใหม่ เมื่อผู้บัญชาการพูดต่อหน้ากล้องว่าเราต้องพร้อมรบ ประชาชนทั้งประเทศก็เริ่มฟังอย่างจริงจัง และเมื่อคำว่า พร้อมรบ ไม่ใช่แค่คำพูดบนกระดาษ สนามบินทุกแห่งก็กลายเป็นแนวหน้า เมื่อเสียงเครื่องบินเงียบลงคำถามที่เหลืออยู่คือ เราจะเลือกทางไหนต่อไป สถานการณ์ปัจจุบันเปิดให้เห็นทางเลือกหลัก3ทาง ทางแรก คือยกระดับความขัดแย้ง หากมีเหตุปะทะเพิ่มขึ้น โอกาสใช้กำลังทางอากาศจะสูงขึ้น การฝึกที่ลพบุรีอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการจริง ทางที่2คือรักษาสถานะเฝ้าระวังต่อเนื่อง ใช้มาตรการซ้อมรบกดดัน เพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดการยั่วยุ รวมถึงการใช้โดรนลาดตระเวนตามแนวชายแดน ทางสุดท้ายคือเปิดโต๊ะเจรจาภายใต้แรงกดดัน ฝ่ายการทูตอาจเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในเวทีอาเซียน แต่วิธีนี้ต้องการความชัดเจนจากทั้งสองฝ่าย ทั้งการหยุดยิงโดยสมัครใจ และกลไกตรวจสอบร่วม ตัวแปรสำคัญในเกมนี้อยู่ที่กัมพูชา หากยังส่งโดรนหรือกองกำลังเข้ามาในพื้นที่พิพาท ความหวังในการเจรจาจะลดลงอย่างรวดเร็ว อีกตัวแปรคือเสียงประชาชนภายในประเทศ หากประชาชนยังหนุนให้กองทัพตอบโต้รุนแรง โอกาสกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาก็จะยิ่งห่างออกไป การตัดสินใจ ของไทย ในช่วง 10 วันข้างหน้า จะเป็นตัวกำหนดว่าแนวชายแดนจะเดินไปในทิศทางใด ระหว่างการรักษา อธิปไตยด้วยอาวุธ หรือการปกป้องศักดิษฐ์ด้วยกลไกทางการเมือง และไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางใด คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือประชาชนที่อยู่ชายเยดน เพราะเกมนี้ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะอากาศเหนือฟ้า แต่มันเปลี่ยนชีวิตจริงบนแผ่นดินทุกตารางนิ้ว ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ชี้ให้เห็นว่าเกมอากาศชายแดนไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอีกต่อไป จากภาพ Gripen ซ้อมที่ลพบุรี สู่คำสั่งจากผู้บัญชาการทหารอากาศ ทุกลำดับเกิดขึ้นด้วยแรงผลักจากความอดทนที่สิ้นสุดคำว่า พร้อมรบ ไม่ได้อยู่ในแผนฝึกอย่างเดียวอีกแล้ว แต่กลายเป็นถ้อยคำที่ฝังอยู่ในแนวคิดของกองทัพ ฝ่ายการเมืองยืนยันว่าไม่ได้ต้องการสงคราม แต่กองทัพได้รับอำนาจเต็มในการเตรียมการ ทั้งการประเมินเป้าหมาย การเสริมกำลัง และการขยายการข่าว ภาพพลพบุรีจึงไม่ใช่ภาพซ้อม แต่คือภาพประกาศจุดยืน หากเกิดเหตุซ้ำบริเวณชายแดน ไม่ใช่แค่ระเบิดที่พร้อมลั่น แต่แผนตอบโต้ทั้งระบบก็อยู่ในมือแล้ว จากนี้ทุกความเคลื่อนไหวจะถูกจับตา โดยประชาชนที่เฝ้ารอดูว่า ใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ใครจะเป็นฝ่ายหยุดก่อน และใครจะเป็นคนตัดสินว่าทา ในคือทางรอดของภูมิภาคนี้ เพราะในสนามนี้ ฟ้าไม่ได้มีไว้แค่บิน แต่เป็นพื้นที่ที่ศักดิ์ศรีของรัฐชาติ ถูกชี้วัดทุกวินาที เช้าวันที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ จุดเริ่มต้นเกิดจากเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ห้วยตมเรีย 2 นายบาดเจ็บ ระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดน ที่ประชุมถูกเรียกด่วน ภายใต้คำสั่งระดับสูงจากทำเนียบรัฐบาล การหารือหลักคือแนวทางตอบโต้กัมพูชา หลังเหตุละเมิด พร้อมประเมินการยกเลิกข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชา มีตัวแทนหน่วยความมั่นคง เข้าร่วมครบทุกกระทรวงหลัก ทั้งมหาดไทย กลาโหม ยุติธรรม ต่างประเทศ ดิจิทัล ระหว่างรอการแถลงอย่างเป็นทางการ รัฐมนตรีหลายคนให้ความเห็นต่อสื่อในเชิงมั่นใจ นายชัยชนกกล่าวว่า ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย เชื่อว่านายกจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวัง 10:55 นาทีนายกรัฐมนตรีเดินออกจากห้องประชุม นักข่าวถามว่าไทยจะระงับปฏิญญาหรือไม่คำตอบจากนายกคือระงับไม่มีการตอบคำถามเพิ่มเติม นายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าตึกบัญชาการโดยไม่ให้สัมภาษณ์ หลังเหตุระเบิด1 ชั่วโมงมีสายโทรศัพท์เข้าจากฝั่งกัมพูชา ศาสตราจารย์วันวิชิตระบุว่าเตี่ยเสยฮาต่อสายตรงมาไทยคาดว่าเพื่อแสดงความเสียใจและขอให้รักษาความสัมพันธ์แต่การวางทุ่นระเบิดใหม่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ นักวิชาการเสนอให้ยกเลิกข้อตกลงทั้งฉบับ โดยเฉพาะข้อที่ห้ามใช้กำลังทหารในการตอบโต้ หากไทยยังยึดข้อตกลงจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบขณะที่กัมพูชาใช้ประโยชน์จากข้อจำกัดของไทยฝ่ายตรงข้ามเดินเกมโดยไม่กลัวผลสะท้อนเขตบ้านหนองจานและหนองย่าแก้วถูกระบุว่าอยู่ในไทยแต่กลับถูกวางแผนเข้าไปสำรวจหมุดเขตแดนบางฝ่ายเสนอให้ใช้มาตรการโต้ตอบอย่างชัดเจน เมื่ออีกฝ่ายละเมิดข้อตกลงไทย ไม่ควรยึดเงื่อนไขฝ่ายเดียวนักวิชาการเสนอให้ไทยเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบทันทีที่ยกเลิกข้อตกลงจะสามารถใช้กำลังตอบโต้ได้หากปล่อยไว้จะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจทหาร รวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนที่อยู่แนวชายแดนความกล้าหาญของรัฐบาลเป็นสิ่งจำเป็นในสถานการณ์นี้ หลายฝ่ายมองว่าไทยอ่อนแอเกินไปในการเจรจา มีข้อสังเกตว่าการเมืองภายในก็มีจุดเปราะบาง นักวิชาการบางคนอ้างถึงปรากฏการณ์นักการเมืองสแกมเมอร์ตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีผู้เกี่ยวข้องกับเงินจากต่างชาติหากกัมพูชาแทรกแซงการเลือกตั้งจะยึดระบบจากภายในการตั้งข้อสังเกตไม่ได้อิงหลักฐานตรงแต่สะท้อนความกังวลที่กำลังลุกลามในหมู่ประชาชนเตียเสยฮาชี้แจงว่าทุ่นที่วางเป็นของเก่าแต่ฝ่ายไทยตรวจพบว่าลวดหนามมีช่องโหว่ บริเวณที่ทหารเหยียบคือจุดซ่อมแนวร้าวจึงเชื่อได้ว่าเป็นการวางทุ่นใหม่ ไม่ใช่ของเก่าอีกประเด็นคือคำสั่งหยุดยิงที่ถูกสั่งจากภายในเรือนจำพลโทบุญสินยืนยันว่าได้รับคำสั่งให้หยุดยิงจริงแต่ยังไม่เปิดเผยว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งชื่อของบุคคลในเรือนจำถูกพูดถึงอีกครั้ง บางคนตั้งข้อสงสัยว่าอำนาจทางการเมืองสูงกว่าทางทหารเพราะระบบการปกครองไทยอิงตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งหากเป็นจริงย่อมหมายถึงช่องโหว่ระดับโครงสร้างประชาชน กำลังเฝ้ารอดูว่าเสียงโทรศัพท์ของเตียเซฮาคือคำขอโทษจริงหรือกลยุทธ์เบี่ยงเบนและไทยจะยืนตรงได้หรือไม่ในเกมที่ข้อตกลงกลายเป็นกรงล่ามมือ นาโต้ เตือนปูตินเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ เลขาธิการองค์การนาโต้ส่งคำเตือนถึงประธานาธิบดีรัสเซีย ระบุว่าหากมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะเกิดผลกระทบร้ายแรง ผู้นำนาโต้กล่าวว่าสงครามนิวเคลียร์ไม่อาจชนะและไม่ควรเกิดขึ้น เขาเน้นว่านาโต้มีขีดความสามารถในการยับยั้งเชิงนิวเคลียร์อย่างมั่นคง การซ้อมรบร่วมทางทะเลในเดือนที่ผ่านมาเป็นหลักฐานที่ชัดเจน การซ้อมรบใช้ชื่อว่าฟราสนอนจัดขึ้นในน่านน้ำทะเลเหนือ ผลการฝึกประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย อดีตนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์กล่าวว่า ขีดความสามารถเชิงนิวเคลียร์ของนาโต้ยังคงเชื่อถือได้ การแสดงแสนยานุภาพในครั้งนี้ถือเป็นข้อความชัดเจนถึงฝ่ายตรงข้าม นาโต้สามารถและจะปกป้องพันธมิตรจากภัยคุกคามใดๆก็ตาม นอกจากนั้น เลขาธิการนาโต้ยังเรียกร้องให้ประเทศตะวันตก เปิดการถกเถียงต่อสาธารณะเกี่ยวกับบทบาทของอาวุธนิวเคลียร์ เขาระบุว่าสังคมต้องเข้าใจถึงหน้าที่ของการยับยั้งภัย อาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่เพียงเครื่องมือข่มขู่ แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความมั่นคงร่วม บทสรุปของเขาคือ การพูดคุยอย่างโปร่งใส จะทำให้ประชาชนเข้าใจบริบทที่แท้จริง และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในมาตรการป้องกันร่วมของนาโต้ข่าวดังกล่าวได้รับการรายงานโดยหลายสำนักข่าวในยุโรป ราคาน้ำมันรัสเซียลงหนัก ลูกค้าหลักทยอยถอนตัว ตลาดน้ำมันรัสเซียในทวีปเอเชียเผชิญแรงกดดันอย่างหนัก ราคาน้ำมันยูรา ซึ่งเป็นชนิดส่งออกหลักของรัสเซีย ถูกบีบให้ลดราคาลง จนอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ1 ปี สาเหตุหลักมาจากการที่อินเดียและจีนลดคำสั่งซื้อลงพร้อมกัน ทั้งสองประเทศเป็นลูกค้าหลักของพลังงานจากรัสเซีย หลังรัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกมาตรการคว่ำบาตรล่าสุด โดยมีผลต่อบริษัทพลังงานรายใหญ่2แห่งของรัสเซีย ผู้ซื้อในอินเดียรวมถึงโรงกลั่นรายใหญ่หลายแห่ง ได้ระงับการสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซียในรอบเดือนใหม่ ขณะเดียวกัน รัฐบาลจีนก็สั่งชะลอการนำเข้าน้ำมันผ่านทางเรือ จากบริษัทที่เกี่ยวข้องกับรายการคว่ำบาตรโดยตรง ผลกระทบคือราคาน้ำมันของรัสเซียต้องลดลงเพื่อหาผู้ซื้อรายใหม่ แหล่งข่าวในตลาดระบุว่า มีน้ำมันดิบของรัสเซียจำนวนมากกำลังลอยอยู่กลางทะเล โดยไม่มีจุดหมายปลายทาง ประเทศตุรกีซึ่งเคยเป็นลูกค้าอันดับ 3 ของรัสเซีย ก็เริ่มลดปริมาณนำเข้า และหันไปซื้อจากแหล่งใกล้ในตะวันออกกลางจำนวนถังน้ำมันที่ค้างอยู่ในทะเลสูงถึงระดับหลายร้อยล้านถัง ขณะที่ผู้ค้าน้ำมันในตลาดเอเชียระบุว่า สินค้าจากบริษัทที่ไม่ถูกคว่ำบาตรยังขายได้ในราคาปกติ แต่น้ำมันจากบริษัทที่ถูกคว่ำบาตรต้องลดราคาลงมาก แนวโน้มนี้อาจทำให้รายได้จากน้ำมันของรัสเซียลดลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อการเงินและการประกันภัยเริ่มเข้มงวดขึ้น จากทุกทิศทาง หน่วยรบรัสเซียแตกพ่ายในเมืองวูลิดา กำลังพลล้มระเนระนาด รายงานจากแนวรบตะวันออกของยูเครน ระบุว่า กองกำลังรัสเซียประสบความสูญเสียอย่างหนักในเมืองวูลิดา พื้นที่แห่งนี้ตั้งอยู่ทางใต้ของจังหวัดโดเนตสก์เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่รัสเซียพยายามควบคุมมาโดยตลอด กองพลนาวิกโยธินหมายเลข 155 ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยรบชั้นยอดของรัสเซีย ถูกระบุว่าได้รับความเสียหายจนไม่สามารถปฏิบัติการต่อได้ แหล่งข่าวจากฝ่ายยูเครนให้ข้อมูลว่าจำนวนทหารในกองพลลดลงเหลือเพียงไม่กี่ร้อยนาย หลังจากต้องรับมือกับการโจมตีหนักตลอดหลายวัน มีรายงานว่าทหารหลายร้อยนายเสียชีวิต บาดเจ็บ หรือถูกจับ ยานเกราะและอาวุธหนักจำนวนมาก ถูกทำลายในการสู้รบ บางวันมีทหารสูญเสียมากถึงหลักหลายสิบคน ขณะที่กองบัญชาการของหน่วยก็ไม่สามารถติดต่อได้ นักวิเคราะห์ระบุว่าการสูญเสียหน่วยนี้ อาจกระทบต่อขวัญกำลังใจของกองทัพรัสเซียในหลายแนวรบ สื่อทหารจากรัสเซียบางส่วนออกมาแสดงความไม่พอใจ ต่อการวางแผนที่ขาดประสิทธิภาพของผู้บังคับบัญชา ด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังไม่ออกแถลงการใดเกี่ยวกับกรณีนี้ แต่ข้อมูลภาคสนามจากยูเครน และภาพถ่ายดาวเทียม สะท้อนถึงการถอนกำลังอย่างเร่งด่วนของรัสเซียจากพื้นที่ดังกล่าว สถานการณ์ในวูลิดาถูกเปรียบเทียบว่าเป็นจุดแตกหัก ที่อาจเปลี่ยนทิศทางของแนวรบในภาคตะวันออกของยูเครน หากคุณติดตามข่าวสารเหล่านี้แล้วเห็นว่าข้อมูลมีประโยชน์ คุณสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อข้อเท็จจริง เพียงแชร์คลิปนี้ไปยังกลุ่มหรือช่องทางที่คุณใช้งานอยู่ เพราะทุกการแชร์ช่วยให้ข้อมูลกระจายสู่สังคมวงกว้าง หากคุณมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอเพิ่มเติม สามารถเขียนไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างหัวฉามพุงคุ้งขายมาความถาม ความคิดเห็นของคุณมีความหมายต่อการนำเสนอของเราในครั้งต่อไป และหากคุณไม่ต้องการพลาดข่าวสารสำคัญในอนาคต ตาม สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้ ตั้งแต่ตอนนี้เราจะคัดเลือกข่าวที่รอบด้าน และนำเสนอในรูปแบบที่เข้าถึงง่าย ขอบคุณที่ร่วมติดตามรายการข่าวของเราเสมอมา